What's up นี่ฮาวสวัสดีครับ วันสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบ นะครับ หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่เอง เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะครับผมจะมา recap ช่องนะครับ ทั้งหมดของปี สองพันยี่สิบ นะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ในช่องของผมมีคอนเทนต์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ผมชอบคลิปไหนนะครับ ผมจะเลือกมานะครับ เดือนหนึ่งเดือนละคลิปนะครับ ผม สิบสอง เดือนก็ สิบสอง คลิปนะครับผมและก็ท้ายคลิปของคลิปนี้นะครับจะมีของแจกนะครับผมบอกเลยว่าของแจกชิ้นนี้เนี่ยต้องต้องติดตามนะครับ ติดตามให้จนจบนะครับ แล้วทุกคนจะรู้ว่าผมจะแจกอะไรแล้วกติกาเป็นยังไงนะครับ ผมเรามาเริ่มดูนะฮะว่าตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วผมชอบคลิปไหนในช่องนี้นะครับ ไปเริ่มดูเดือน January มกราคมนะครับผมคลิปที่ผมชอบที่สุดก็คือ พาชมห้องทำงาน Cover Studio ครั้งแรกในช่อง Ker Wu นะครับผมการที่เราจะย้อนนึกย้อนไปแบบว่าไปไกลถึงหนึ่งปีเนี่ยมันยากมากนะแต่คือการทำ YouTube เนี่ยมันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยไอเดือนนี้เนี่ยเราอยู่ไหนแล้วเราทำคอนเทนต์ประเภทไหนอยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะ react เลยนะฮะมาดูเลยนะฮะว่าไอคลิปนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ มาดูกันเอาใหม่นะใหม่นะใหม่นะมาครับโอ้โหเปิดมานะครับ ผมนี่ยังเป็นสีแบบเหลืองๆอยู่นะแล้วก็มีการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อบั้งคิ้วเฮ้ยตอนนั้นคิดอะไรอยู่วะบั้งคิ้วอ่ะเห็นว่าว่าต่างประเทศเขาทำเยอะไงบั้งคิ้วเลยแบบว่าแบบบอกให้ช่างตัดผมบอกว่าพี่ครับเดี๋ยวบั้งคิ้วเลยมันทำให้เหมือนคิ้วแตกนี่นี่อะไรตามคลิปนะครับใครอยากไปทำตามก็ลองได้นะแบตเตอเลี่ยนนี่เลยกดลงไปนะครับ จะได้แบบว่าคิ้วแบบแยกเหมือนผมนะฮะก็ถ้าเทียบตอนนี้กับตอนนี้เนี่ยใน Coover เนี่ยในช่อง Coover Studio เนี่ยก็มันจริงๆมันก็เปลี่ยนไปแบบรายละเอียดน้อยๆเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมากนะแต่ของหลักๆเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ผมชอบเพราะว่าทุกครั้งที่เออเรารู้สึกว่าเราท้อกับการแบบว่าทำงานคิดคอนเทนต์เนี่ยผมจะกลับมาดูจุดเริ่มต้นของสตูดิโอนี้นะฮะแล้วก็เติมไฟให้ตัวเองบอกเฮ้ยแม่งเราแม่งตอนเข้ามาที่นี่ใหม่ๆเนี่ยมันอินขนาดไหนอะแล้วแบบเราทำไมต้องตัดสินใจมาเช่าที่อยู่ที่นี่แล้วก็มาทำสตูดิโอเพื่อมาทำ YouTube แบบเต็มตัวนะครับก็คือแบบมันก็เติมไฟให้ตัวเองอะฮะก็ประมาณนี้นะครับคลิปที่ผมชอบที่สุดในเดือนมกราคมนะครับถ้าเกิดใครอยากจะไปดูคลิปนี้ก็กดที่มุมซ้ายบนได้นะครับ ต่อมานะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับเดือนแห่งความรักนะครับวาเลนไทน์ไม่ต้องคิดเลยนะว่าช่อง Ker Wu จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับความรักไหมครับไม่มีนะครับผมช่องผมเป็นช่อง Fashion Sneaker ไลฟ์สไตล์นะครับเพราะฉะนั้นคอนเทนต์แบบว่าซื้อรองเท้าให้แฟนซื้อคู่ไหนดีคิดไม่ทันนะครับต้องขอโทษทีนะครับแต่เดือนนี้เนี่ยมีคอนเทนต์ที่สำคัญมากๆที่เปลี่ยนชีวิตของผมเลยนะฮะก็คือคอนเทนต์ชื่อว่า Conversation นะครับเป็น อี พี แรกนะครับผมไปสัมภาษณ์พี่เอ๋ยนะครับเดี๋ยวไปเปิดดูพร้อมกันดีกว่า เอ่อ Coolversation เนี่ย ไอเดียแรกๆก็คือเราจะไปพูดคุยนะครับเกี่ยวกับ Sneaker Collector แล้วก็ นักเออก็คือนักสะสมรองเท้าแล้วก็คนที่อยู่ในแวดวง Fashion Sneaker ทั้งหลายเนี่ยคือความตั้งใจของผมแรกๆเนี่ยคือผมทำช่องเกี่ยวกับ sneaker ใช่ป่ะผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนข้างนอกเนี่ยมันมีคนที่ผมอยากรู้จักเยอะมากก็เลยเกิดคอนเทนต์ในการนั่งสัมภาษณ์ขึ้นมานะครับแต่ อี พี แรกเนี่ยก็คนดูเยอะนะประมาณกี่หมื่นนะที่ อี พี แรกหมื่นหลายหมื่นอยู่นะ
หมื่นกว่า
เออหมื่นกว่าๆก็ได้รับผลตอบรับที่ดีมากก็เป็นแบบพี่เอ๋ยเขาเป็นคนเก็บจอแดนอ่ะเออแล้วเราก็ไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับจอแดนตอนนั้นจอแดนก็มาแรงเหมือนกันนะครับ แล้วก็โหคลิปนี้สามสิบนาทีเลยอ่ะแล้วเราไปนั่งคุยกับเขาแบบชั่วโมงนะครับตัดออกมาสามสิบนาทีก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะแล้วหลังจากนั้นก็จะมีแบบ conversation ออกมาแบบเยอะมากนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกถึงปะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงนะฮะก็มีแบบว่า
ถึงสิบก่อนตอนเนี้ย
เอาให้ถึงสิบก่อนนะฮะก็ประมาณนี้แหละคลิปนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการลองทำบทบาทเป็นแบบการสัมภาษณ์คนดูแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ลิงก์กันนะฮะก็เยอะมากมีพี่เอ๋ยมีใครนะจะวีปะ
พี่จุ้ยเจวีฟ
พี่จุ้ยจะวีฟแล้วก็มีใคร
พี่โต้ง
พี่โต้งแอดโมด แล้วก็ไปไปใคร
แล้วก็ไปพี่นัท
ไปพี่นัท Sneaker Party แล้วพี่โอมีใครอีกนะมีพี่บอลอีกเซเว่นบ็อกเออประมาณนี้นะก็ใครอยากจะไปดูนะครับก็เป็นคอนเทนต์ที่แบบค่อนค่อนข้างจะพูดง่ายๆคือมันเสพยากนิดนึงต้องสนใจจริงๆถ้าเกิดแบบ ไม่ได้สนใจในคอนเทนต์นั้นอ่าแต่ถ้าอยากเปิดใจก็ลองไปดูนะครับพิมพ์คำว่า Coolversation ครับจะเจอหน้าผมนะฮะ ไปดูกันได้นะครับเป็นคลิปแบบสัมภาษณ์ ยาวๆเลยสไตล์แบบอะไรนะเราลอกเลียนแบบใครนะ ปาเต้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 ดูอยู่ป่ะ <laughs> ปาเต้ทองนะครับขอบคุณมากนะที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผมนะฮะ ต่อมาฮะเดือนมีนาคมนะครับก็เดือนนี้ก็สำคัญนะมีคอนเทนต์เกิดใหม่ในช่องนะครับชื่อว่าปฏิทินรองเท้านะครับแล้วก็แบบโอ้โห พอทำแล้วเนี่ยแฟนคลับเนี่ยติดตามกันทุกเดือนเลยนะเพราะว่าเดือนนึงผมจะลงสองรอบใช่ไหมเป็นครึ่งเดือนแรกกับครึ่งเดือนหลังเนี่ยก็เป็นแบบว่าเป็นคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์เดียวในช่องนะที่บอกเล่าข่าวสารเกี่ยวกับการแบบ sneaker release นะครับการวางจำหน่ายของรองเท้าเนี่ยแล้วเออแล้วไม่คิดว่าแบบโอ้โหคนดูแม่งจะ สี่พัน ห้าพัน ทุกคลิปแบบเออแปลว่ามีคนที่กำลังสนใจในเรื่องของ sneaker release นะครับก็ปฏิทินรองเท้าเนี่ยก็เป็นอีกคอนเทนต์นึงที่รู้สึกว่าเออทำแล้วรู้สึกว่าเออมีคนดูเว้ยก็เลยแบบว่าชอบมากๆนะครับขอดูก่อนว่าปฏิทินรองเท้าครั้งแรกเนี่ยผมใส่เสื้ออะไรนะฮะ มาแล้วฮะ โอ้โห เครียดจัดเลยตอนนั้นผมแบบตัดผมมาละสั้นนิดนึงนะฮะแล้วก็มีแบบเหลือผมสีทองอีกนิดนึงบนแบบ ปลายๆนะครับใส่เสื้อคานิวาลด้วย <laughs> ขำว่ะ เออก็จะนั่งอยู่มุมนี้แล้วผมก็จะอินเสิร์ตภาพนี้ก็ใช้โต๊ะตัวนี้แหละฮะก็เออ สุดยอดสุดยอดปฏิทินรองนะครับปีหน้าเจอกันใหม่นะครับ สองศูนย์สองหนึ่งนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนเออเขาเรียกอะไรไอตัว insert รองเท้ากันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเจอกันปีหน้านะครับปฏิทินรองเท้าเราจะไม่หยุดทำนะครับโอเค ต่อมานะครับเดือนเมษายนนะครับเอ่อ เดือนนี้เนี่ยไปดูมาแล้วคลิปนี้คนดูเยอะมากเลย เก็บรองเท้ายังไงให้อยู่กับเราตลอดไปเย้ เปลี่ยนชื่อนิดนึงนะแบบ เออมันแบบดูแบบว่าเป็นเป็นแบบการตั้งชื่อโอ้โหเหมือนแบบว่า จะดูแลความรักให้อยู่กับเราตลอดไปได้ยังไงโอ้โหคลิปนี้คือการเก็บรองเท้านะครับมีมีน้องๆหลายๆคนถามว่า ใส่รองเท้าเสร็จแล้วเก็บยังไงให้มันอยู่กับเรานานๆนะครับคลิปนี้เป็นคำตอบนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อน โอ้โห intro intro แบบเดินเข้ามาในห้องนะฮะเดินเก๊กด้วยโอ้โห กระโดดเข้ามาในกล้องฮะ อ๋อตอนนี้ใช้ จี เอส ไฟว์ แล้วเออเออคลิปนี้มันจะเป็นการเช็ดพื้นรองเท้าการใส่ดันทรงการเก็บอยู่ในกล่องรองเท้าทำไมต้องเก็บในกล่องทำไมเก็บในตู้ไม่ได้ทำไมเก็บในกล่องแบบกระดาษไม่ได้นะครับคำตอบทุกอย่างอยู่ในคลิปนี้นะฮะ หรือว่าจะให้ผมทำเวอร์ชันสอง ก็ได้นะฮะลอง request เข้ามาบอกนะครับคลิปนี้ก็ ประสบความสำเร็จนะครับคนดู กี่หมื่นเนี่ยหมื่นห้าครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับแล้วก็ ถ้าอยากดูคลิปนี้กดอีกทีนะด้านซ้ายผมจะ list ของทุกเดือนไว้ตรงนี้หมดเลยนะ ขอบคุณมากนะฮะ และเดือนห้านะครับพฤษภาคมเนี่ยผมเลือกคลิปที่ผมชอบที่สุดก็คือคลิปสามสิ่งควรคำนึงในการแต่งตัวสำหรับชายร่างใหญ่หนาอวบนะครับผมไม่ได้ใช้คำว่าอ้วนนะครับผมไม่มีการแบบบูลลี่อะไรทั้งสิ้นนะฮะคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์มากนะสำหรับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยร่างแบบว่า มีนกมีเหนือมีมีหนังมีเหนือมี หนังมีเนื้อนะครับแล้วก็ตัวหนาอวบนะครับลองมาดูคลิปนี้นะครับคลิปนี้จะเป็นการเลือกเสื้อกางเกงนะครับแล้วใส่รองเท้าทั้งหมดอยู่ในนี้แล้วเดี๋ยวไปดูนะครับว่าผมใส่เสื้ออะไรบ้างอ๋อคลิปนี้จำได้แล้วเอาเสื้อแบบ oversize ของ Seven Box Street มาแบบ <laughs> ยกทับมาหมดเลยอ่ะเออโอ้โหตอนนั้นทำไมหน้ากูเป็นแบบนี้เนี่ยตอนนั้นผมดำแล้วนะครับน่าจะตัดน่าจะตัดผมออกไปหมดแล้วตอนนั้นไม่มีไม่เหลือผมสีแล้วเออใช้ได้อยู่นะครับคลิปนี้ก็มีการบอกวิธีการเลือกเสื้อผ้านะครับไม่ต้องเลือกไม่ต้องซื้อแพงก็ได้แต่ซื้อให้เหมาะสมกับเราแล้วก็มีการเลือกกางเกงนะครับที่แบบว่าไม่ต้องแบบไม่ใส่รัดแบบผมจะไม่ค่อยใส่กางเกงแบบที่มันรัดมากนะครับส่วนใหญ่จะใส่แบบ cargo pants sweatpants ที่แบบ พองๆนะฮะให้มันเก็บ ไม่ให้ไม่เห็นขาของเรานั่นเองนะครับคลิปนี้มีประโยชน์มากนะฮะไอคลิปประโยชน์เนี่ยคนดูเยอะนะ แปดพัน ทำไมทำคลิปประโยชน์แล้วไม่มีคนดู ต่อมานะครับเดือนมิถุนายนนะครับเดือนนี้ผมขออนุญาตเลือกสองคลิปนะครับ เพราะว่ามันมีสองคลิปที่สนุกมากนะครับคลิปแรกที่ผมเลือกมาคือเปิดกล่องสุ่มกับนักลงทุน Swap Rare Box ราคา หมื่นห้าพัน นะครับผมได้เปิดกล่องกับรุ่นพี่นะครับที่เรียนปอโทด้วยกันชื่อชื่อพี่เนนะครับแต่ในคลิปนี้ผมเรียกเสียเนนะฮะคือเขาอยากเปิดกล่องสุ่มมากแล้วเขาอยากมาเปิดที่ห้องผมนะฮะแล้วเราก็แบบว่าเปิดกล่องสุ่มพร้อมกันไอ้ไอ้ไอ้กล่องสุ่มเนี้ยจำได้ว่ามันอยู่ในห้องผมมาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้ววางแบบไม่รู้เลยเขย่าก็ไม่รู้มันคืออะไรแต่แบบคลิปนี้มันพีคมากเพราะว่าของที่ได้เนี่ยคือแบบ Supreme หลายชิ้นมากแล้วก็ได้รองเท้า Air Force Supreme ด้วยทุกวันนี้พี่เขายังไม่ใส่เลยเขาบอกไม่กล้าใส่คือแบบ อะไรวะเนี่ยคือแบบ มันสนุกจริงๆแล้วแบบว่า การตัดต่อแล้วก็ reaction ของคนที่แบบว่าเราไม่รู้ว่าเราเราเสียตังค์ไปไปกับรองเท้าหรือว่าไปกับเสื้อผ้าที่ไม่รู้ว่าในกล่องมันจัดอะไรมาให้เนี่ยคือแบบเฮ้ยมันสนุกนะเนี่ยไอคลิปนี้คือแบบคืออยากทำอีกนะครับเรา Swap เมื่อไรจะส่งกล่องมาให้เราดิ ชานนท์เมื่อไรจะส่งกล่อง Swap มาอยากเปิดนะฮะแล้วก็แฟนคลับหลายๆคนก็อยากดูกล่องสุ่มจาก Swap อยู่นะครับผมอ่ะอีกคลิปหนึ่งนะครับก็เป็นการ collaboration นะครับระหว่างช่องของผมนะครับกับช่องของน้องอู่นะครับเอมิเก้าสิบเก้านะครับเรามานั่งคุยในห้องนี้ พูดเกี่ยวกับ ห้า ประเภทรองเท้าที่ต้องมีเก็บไว้ในคอลเลกชันมีครบกันหรือยังนะครับก็ต่างคนก็ได้แสดงความคิดเห็นของตัวเองนะครับแล้วก็มีแบบอะไรนะมี beater heater hypebeast แบบว่าโชว์ขิง sportswear แบบ มันมากนะครับหวังว่าปีหน้าเนี่ยเออจะมีหลายๆคนนะครับติดต่อเข้ามาหรือว่าเราต้องติดต่อคนอื่นก็ไม่รู้นะเอาเป็นว่าผมจะพยายาม collab กับคนอื่นให้มากขึ้นนะครับใน ใน range ที่ผมทำได้นะครับก็คลิปนี้สนุกมากเลยได้เจอน้องอู่แล้วก็น้องอู่เขาเป็นแบบว่าคนที่พูดนิ่งๆแล้วก็แบบสนุกอะน้องเขาพูดแบบพูดจาดูแบบตลกแล้วก็แบบเออดูแบบว่าค่อนข้างป้ายยาใช่ช่องเขาอะพูดอะไรพูดจะเออจะค่อนข้างป้ายยาไอ้น้องคนนี้มันมันแสบนะครับแต่ดูหน้าน้องเขาก็ตอนนั้นก่อน โอ้หน้าผมโอ้โห ผมสั้นกว่าน้องอีกว่ะหน้าไม้เหลือแค่นี้ น้องอู่ตอนนั้นก็หน้าเหมือนเดิมนะฮะน้องอู่ ตอนนี้น้องอู่หน้าเหมือนเดิมใส่แว่นกลมๆเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์โอเคน่ารักดีน่ารักดีอ่ะน้องอู่ฮะถ้าอยาก collab กับพี่ติดต่อมานะครับผม เราไปทำคอนเทนต์สนุกๆกันนะครับต่อมานะครับเดือนกรกฎาคมเดือนนี้ก็ มีโอกาสได้ติดต่อมาจาก วี เอ ซี นะครับคือแบบตอนที่ได้ติดต่อมาก็ชื่อพี่โฟกนะครับทุกวันนี้ก็แบบแบบเป็นเพื่อนไม่ใช่เป็นเพื่อนดิเขาเรียกว่าเป็นคนแบบรู้จักกันแบบที่ วี เอ ซี อะไรเงี้ยแล้วก็เขาให้ผมไปถ่าย ร้านรีวิวร้าน วี เอ ซี แบบ โคตรมันแล้วเราไปถ่ายกี่คลิปนะสองคลิปปะสองคลิปมีคลิปรีวิวร้านแล้วของโคตรเยอะแล้วอีกคลิปนึงก็เป็นคลิปจับน้องหนูดีแต่งตัวใช่ปะ โหนั่นก็มันโคตรแบบแล้วตอนนั้นก็เป็นการเปิดโลกว่าเออ วี เอ ซี มาแล้วนะฮะแล้วก็จะมีต่อคานิวาลไม่รู้ว่าคานิวาลอยู่เดือนไหนนะฮะเรามาดูกันที่คลิปนี้ก่อน วี เอ ซี ก็สนุกมากๆ วี เอ ซี คลิปนี้ยี่สิบนาทีเลยแล้วก็แบบว่าแบรนด์นี่มีเยอะมากผมผมพูดไม่หมดจริงๆคลิปนี้คือแบบ โคตรเอาอะจริงๆแล้วก็แบบว่า ชอบชอบในการบอกว่าที่เราจริงๆผมเป็นคนรีวิวร้านน้อยมากเลยเพราะว่าปีนี้ปีนี้ที่ผ่านมาคือแบบ เราตั้งใจไปบุกร้านก็โควิดอีกใช่ป่ะแล้วก็มา วี เอ ซี เขาให้แบบมีโอกาสได้เข้าไปทำแบบเขาปล่อยฟรีมากเราแบบสามารถไปเล่นไอ้เกมเกมตู้อะเราไปหยอดเหรียญลองเล่นได้แบบ โคตรฟรีอะแต่ขอบคุณ วี เอ ซี มากๆนะครับขอบคุณพี่โฟกแล้วก็ขอบคุณพี่บ๊อบมากนะครับหวังว่าพี่บ๊อบจะดูนะครับถ้าพี่บ๊อบดูคลิปนี้ถึงตรงนี้ก็พิมพ์เมนต์บอกผมข้างล่างได้นะครับเออเราได้เจอพี่บ๊อบด้วยฮะครั้งแรก เออโคตรตื่นเต้นเลยว่ะทุกวันเนี้ย ยังตื่นเต้นอยู่ ยังตื่นเต้นอยู่ยังตื่นเต้นอยู่นะครับพี่ ขอโทษนะครับโอเคยังตื่นเต้นอยู่นะพี่บ๊อบจริงฮะจริงฮะต่อไปก็เดือนสิงหาคมนะครับเดือนนี้ผมเอาหนึ่งคลิปที่น่าสนใจมากเป็นคลิปรีวิวนะครับไม่เชื่อต้องดูแท่นวางรองเท้าลอยได้หมุนได้ด้วยโคตรเท่โคตรโดนใครตั้งชื่อคลิปเนี่ยคือมันคืออันที่เอาตรงนี้เข้ากล้องไม่ได้นะครับไม่สามารถหยิบได้นะฮะตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่คือมันจะเป็นไอ้แท่งเนี้ย แล้วมันจะลอยแบบ คือแบบผมดู ไอ จี อ่ะคืออยากได้มันนานมากแล้วแล้วแบบเฮ้ย แล้วก็รอแบบเฮ้ยเคยลองกดสั่งจากพวกเว็บอาลีบาบาเถาเป่านะก็แบบโอ้โห ต้องสั่งนู่นต้องแบบซื้อชิ้นหนึ่งก็แพงค่าส่งเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะแล้วอยู่ดีก็มีติดต่อมาจาก Sneaker Lab Apollo นะครับผม คือแบบว่าโหอะไรที่แบบว่ามองนานๆเนี่ยไอไอไอเรื่องนี้มันทฤษฎีความคิดดึงดูดนี้มันช่วยได้นะพอเรามองอะไรนานๆเนี่ยอยู่ดีๆก็มันก็ของชิ้นนั้นก็มาอยู่ในห้องผม เออคือแบบว่าผมใช้คลิปไอไอแท่งเนี้ยหลายคลิปมากนะครับ ก็ขอบคุณ Sneaker Lab Apollo มากนะครับถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็ส่งสีดำมาอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ จะได้ต่อกันอย่างนี้ไงแล้วก็ลอยคู่เงี้ย เอออ่ะถ้าเกิดใครอยากจะได้ไอ้แท่นลอยเนี่ยก็ไปดูที่คลิปนี้นะครับ Sneaker Lab Apollo เป็นแท่นวางรองเท้าลอยได้ จอแดนได้ Air Force ได้ Yeezy ติดยากนิดนึงแล้วก็ ลองดูนะครับผมขอบคุณมากครับ โอเคครับมาถึงสี่เดือนสุดท้ายนะครับเดือนกันยาเนี่ยอย่างที่บอกนะครับเมื่อ ผมได้ถ่ายได้ไปถ่าย วี เอ ซี เนี่ยแล้วก็รวบรวมความกล้าแล้วก็ความเขาเรียกอะไรอะความแบบใจถึงพึ่งได้นะฮะก็ลองทักพี่ปิ้นไปเลย พี่ปิ้นครับขอไปถ่ายที่ร้านคานิวาลหน่อยครับพี่ปิ้นก็น่ารักมากนะครับบอกว่าได้คือแบบ บางทีเราเราเราคิดว่าการ request อะไรที่มันใหญ่มากเนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะแล้วคำว่าได้ของพี่ปิ้นนี่คือแบบ หลังจากนั้นเราก็ได้มาถ่ายคลิปนี้นะครับจับสาวเปรี้ยวลองแต่งตัว look street ที่ร้านคานิวาลนะครับสยามสแควร์ก็วันนั้นก็ตื่นเต้นมากๆเราไปถึงกองประมาณเที่ยงนะครับ ได้ถ่ายประมาณบ่ายแล้วก็สนุกมากๆร้านน่ารักมากนะครับมีการแบบหรี่เสียงให้ด้วย เพลงมันจะได้ไม่เข้ามาในกล้องเราแล้วก็จะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ เออแบบทำงานด้วยก็น่ารักมากๆนะครับหวังว่า เราจะได้ไปถ่ายที่ร้านคานิวาลอีกนะครับในฐานะ เอ่อ influencer endorser อะไรทั้งหลายนะครับขอบคุณพี่ปินมากๆนะครับขอบคุณร้านคานิวาลมากๆนะครับคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปนึงที่ผมภูมิใจมากๆนะครับที่ได้ไปเหยียบร้านคานิวาลแล้วก็ถ่ายรีวิวนะครับต่อมานะครับเดือนตุลาคมนะครับผมเลือกเป็น toe box รองเท้าจะไม่ยับอีกต่อไป Sneakerhead ต้องดูนะครับพอดีว่า หลายๆคนเนี่ยไอช่วงนั้นก็แบบว่า มีกระแส Jordan Air Force เอส บี Dunk อะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนเนี่ยในเพจอะก็โพสต์เกี่ยวกับแบบในเพจรองเท้านะแก้เออแบบใส่รองเท้าแล้วมันยับทำยังไงดีแบบเฮ้ยมันมีการใช้เตารีดมาวางมีการใช้ดันทรงคือแบบเฮ้ย เราก็เลยจับเอาปัญหาเนี่ยที่เกิดขึ้นในเพจของรองเท้าเนี่ยมาลองวางคอนเทนต์ดูนะครับแล้วก็เอามาถ่ายในเวอร์ชันของผมเองก็คือการช่วยการใช้ดันทรงช่วยอ่ะไอ้พวกดันทรงพลาสติกดันทรงโฟมอะไรเงี้ยผมก็มาเปรียบเทียบความแบบเออแบบว่าความข้อเสียข้อดีของมันอ่ะเออแล้วก็คลิปนี้ก็คนดูค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมไปโพสต์ในในเพจของพี่เอ๋ยอ่ะ Air Nike Air Jordan Thailand หรือเปล่าเออแล้วแบบคนก็แบบว่ามาดูกันเต็มเลยนะฮะขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเสพคอนเทนต์ในช่องผมนะครับก็เป็นแบบปัญหาหลายๆคนเนี่ยคลิปนี้ก็เออการแก้ปัญหาเราก็เอามาทำเป็นคอนเทนต์คนก็ให้ความสนใจอยู่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ sneakerhead ทุกคนเดินทางมาถึง สอง เดือนสุดท้ายนะครับเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเอ่อจริงๆไอเราเราไปถ่ายน่าจะถ่ายทันถ่ายตุลามั้งแต่มาลงพฤศจิก็คืองาน FastCon นะครับสองพันยี่สิบคือรู้ตั้งแต่ต้นปีแล้วว่าแพลตฟอร์ม หกสิบหก เนี่ยจะไม่ได้จัดแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย เหี่ยวแน่ไม่มีอีเวนต์ได้ไปนะครับแต่ก็อยู่ดีๆก็มีงาน FastCon นะครับสองพันยี่สิบจัดที่ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ใช่ไหมตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์แล้วเราก็ด้วยความที่เราแบบว่าเอออยากไปถ่ายอ่ะเราก็ ดี เอ็ม ไปเลยฮะที่เพจ FastCon นะครับแล้วก็ตอบกลับมาเออได้ไปถ่ายได้เข้างานฟรีได้ไปถ่ายในงานนะครับขอบคุณทีมงาน FastCon มากนะครับแล้วในงานก็ได้เจอ เอ่อพี่จำด้วยใช่ไหมพี่จำที่เขาเป็นแบบว่าสายวินเทจอะไรเงี้ยเออก็ได้รู้จักพี่เขาแล้วทุกวันนี้ก็ follow ไอ จี กันคุยกันนะครับก็ ขอบคุณ FastCon มากแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ เจอกันด้วยแล้วมันจะมีคลิปต่อด้วยนะครับก็คือคลิปของการสัมภาษณ์คนในงานก็ดูแบบว่าโอ้โหสไตล์มันจะต่างกับที่เราเราคุ้นเคยนะจะมีวินเทจผสม street บ้างนะครับประมาณนี้นะครับใครที่อยากจะไปเดินไม่ใช่ไปเดินดิอยากจะดูผมเดินงานนี้ก็ยังไปกดดูที่คลิปบุกงาน FastCon สองพันยี่สิบ นะครับและแล้วเราก็เดินมาถึงเดือนธันวาคมนะครับธันวาคมเนี่ยก็เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆนะครับคลิปที่ผมชอบที่สุดก็คือคลิป ทำไมมันเด้งหายไป คลิปที่ผมชอบที่สุดก็คือคลิปของงานรองเท้า Sneaker Party สองพันยี่สิบ นะครับก็ จัดที่มาบุญครองนะครับ อืม feel มันก็จะเป็น feel แบบไม่ใช่แพลตฟอร์มนะ feel มันจะแบบว่าไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กนะครับแล้วก็งานก็จะมีของเยอะมาก reseller รองเท้าแบบตั้งแต่ถูกยันแพงแล้วก็มีโชว์คอลเลกชันของพี่โต้งอีกนะฮะคือแบบทุกคู่ผมเคยเห็นในคลิป Conversation ก็มาโชว์ในงานคือแบบเออแล้วก็เจอทีม curator นะ Sneaker Party ฟิล์มซิตี้บอยพี่โยแม็กบาสเกตบอลเนี่ยทุกคนก็แบบ น่ารักมากทุกคนนะแล้วทุกทุกร้านที่เข้าไปสัมภาษณ์เนี่ยก็แบบเป็นกันเองมากนะครับบุกให้ไปบุกถึงร้านเลยแล้วก็แบบถือไมค์กันเองพูดกันเองแบบเออผมทำงานสบายเลยนะครับขอบคุณมากทุกคนนะครับและงานนี้ก็ เป็นงานที่รู้สึกว่าผมไปเดินแล้วเออได้ได้เจอแบบคนรู้จักใหม่ๆนะครับผมก็มีมีคลิปสัมภาษณ์ด้วยนะผมจะชอบสัมภาษณ์ในคลิปที่พาไปเดินดูงานรองเท้าเพราะว่า มันคนแต่งตัวมาแล้วมันน่าสนใจนะครับผมอ่ะใครที่อยากจะไปดูนะครับ Sneaker Party สองพันยี่สิบ ก็ยังกดไปดูได้นะครับยังดูทันนะครับผมตอนนี้ยอดวิวเท่าไหร่ แปดพันห้าร้อย แล้ว อ่ะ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 เอาให้ถึงหมื่นนะฮะถึงหมื่นถึงหมื่นถึงหมื่น ประมาณนี้นะครับ สิบสอง คลิป สิบสาม คลิปที่ผมเลือกมานะครับในปี สองพันยี่สิบ นะครับ นั่นแหละฮะใครชอบคลิปไหนชอบตรงกันหรือเปล่านะฮะก็คอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับแต่อย่างที่บอก เราจะมา แจกของกันท้ายคลิปนะครับ ก็นั่นแหละกติกาง่ายๆเลยนะฮะผมเลือกหนึ่งคลิปที่ทุกคนชอบนะครับ คลิปเดียวเท่านั้นนะ แล้วก็ Copy link อ่ะไม่ก็กดแชร์เนี่ยไปที่หน้า Facebook ของตัวเองนะครับ เปิด Public นะครับ สาธารณะนะครับ เวลาที่เราตรวจสอบไปเนี่ยเราจะได้เจอว่าทุกคนแชร์จริงนะครับ ก็แชร์เป็น Public ใช่ไหมแล้วก็พิมพ์เหตุผลที่ชอบคลิปนั้นนะฮะ ยกตัวอย่างผมชอบคลิป Sneaker Party มากเลย เหตุผลก็คือ ได้ดูได้เจอรองเท้าได้รู้จักร้านนี้ได้รู้จักร้านนู้นแล้วพิมพ์มาเลยนะฮะ แล้วก็ติดแฮชแท็กนะครับ Best of KER WU สองพันยี่สิบ นะครับ การติดการติดแฮชแท็กนี้สำคัญมาก มันจะเป็นการที่ผมจะได้ track ว่าทุกคนเนี่ยแชร์อยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้บ้างนะครับผม Best of KER WU สองพันยี่สิบ นะครับ รางวัลเราบอกในคลิปได้ไหม
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้นะครับ รางวัลจะเป็น Secret นะครับ Top Secret เป็นรางวัลลับนะครับ ผมบอกในคลิปไม่ได้ แต่ถ้าเกิดใครได้ไปแล้ว ผมจะส่งให้ทันทีเลย แล้วทุกคนจะรู้เองว่ามันคืออะไรนะฮะเพราะฉะนั้นไปเล่นกันนะครับ แจกของท้ายปีแบบว่า เบาๆ แต่แบบสนุกสนานมากเลยนะครับผมอ่ะสุดท้ายนี้ก็มาถึงช่วงขอบคุณแล้วนะครับ ผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับ คนดูทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ผมน้องผมหรือว่ารุ่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ไปเดินตามงานก็จะเจอพ่อแม่คุณน้าคุณป้าอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากนะที่ดูผมมาติดตามผมมาตลอดนะครับ แล้วก็ขอบคุณ YouTube Membership นะครับ สมาชิกในช่องของผมนะครับ ยี่สิบสี่ คนนะ ก็ที่ support กันมาทุกเดือนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับ ตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ฝันเป็นจริงนะครับ มีรักแท้สุขภาพแข็งแรงนะฮะ พูดถึงความฝันนะครับ Dream Big นะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะฮะ ทำตาม ความฝันตัวเองนะครับ ถ้าเกิดช่องของผมนะครับได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครนะไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่นะจะตั้งกล้องรีวิว จะออกไป vlog ถือกล้องซื้อกล้องมาทำอะไรก็ลงมือทำเลยนะครับ ผมฝันให้ใหญ่นะครับ แล้วก็ ไปให้ถึงนะครับ ผมฝันให้ใหญ่แล้วไปให้ถึงนะครับ ลงมือทำเล็ก ๆ นะฮะ ลงมือทำในวันที่เราไม่ต้องพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ เพราะว่าช่องนี้ก็เกิดขึ้น ในห้องนอนของผมนะครับ ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะทุกวันนี้ก็ค่อยๆบิวขึ้นมานะครับผมอ่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมรอโล่แสน sub ไปด้วยกันนะฮะเดี๋ยวถือแบบถ่ายรูปเนี่ย
spoil หน่อยป่ะ spoil content ปีหน้า
เป็นไงแล้ว spoil content ได้ไง เราช่องเรานะฮะจะไม่ spoil content ปีหน้านะเพราะว่าปีหน้าทุกคนจะจับผมไม่ทันนะครับผมอ่ะสวัสดีปีใหม่ Happy New Year นะครับ ทุกคนเลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ปีหน้านะฮะก็คือพรุ่งนี้ปะถ้าคลิปนี้ลง
ก็คือ
สามสิบเอ็ด ก็ปีหน้าพรุ่งนี้ไงเออแล้วเจอกันใหม่ปีหน้านะครับ สวัสดีครับ Peace out.